ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zense บันเทิง เราจะมาหาเรื่องหน้ากันก่อนกับบรรยากาศเบื้องหลังบริษัทฮาไม่จำกัดมหาชน และในวันนี้ยินดีต้อนรับนางเอกนักร้องสุดสวยน้องไข่มุกรุ่งรัตน์ที่จะมาฝากเสียงใสๆสู่อ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชม
ผมชอบร้องเพลงจริงถามอะไรไปก็แล้วแต่ตอบเป็นเพลงทุกคำเฮ้ย
ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
หนูชื่อไข่มุกเป็นคนจังหวัดอุดร
อำเภออะไร
กุมภวาปี
แล้วมีพี่น้องกี่คนเนี่ย
คน
คนที่เท่าไหร่
สอง
สั้นแล้ว
ไม่สั้นได้ไงไอ้เหี้ยตอนซ้อมไม่ถามอย่างนี้
มาหาต่อกันที่คู่นี้แต่งหญิงกันอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ใครที่ไหนคู่หูอาจารย์คนดีกับลูกศิษย์คนโปรดหนุ่ยตั๊กที่ต้องมาเยี่ยมแฟนหนุ่มทหารใหม่
ในการที่สามีหรือแฟนของคุณเนี่ยมาเป็นทหารในค่ายเราเนี่ยคุณมีไหมแบบว่าไป มีผู้ชายคนอื่น
ไม่มีนะคะ รักเดียวใจเดียวค่ะเพราะว่าสถาบันครอบครัวต้องมาก่อนเสมอค่ะ
ผู้ฝึกมาเล่นมาถามแบบนี้ดูสิแล้วพวกเราเป็นผู้หญิงเนี่ยมาถามว่านอกใจไหม
เนี่ยนี่ไม่ต้องเขินหรอก
ไม่ได้เขินกำลังนับค่ะ
จำต้องก้มหน้าทน เราเป็นเพียง เกณฑ์คนจน ให้ลูกในพัน ไอสัตว์ก้าวยาวก็ได้ เพลงก็หมดอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะถึง
ส่วนฉากนี้ขอแนะนำหนุ่มผู้รักความยุติธรรมไอฉ่ำโคกอีเกิงผู้มีปัญหากับกางเกงที่เขาใส่ซะเหลือเกินนะ
เหรอสรพงษ์ก็ไม่เคยเห็นใส่ชุดแบบ
ว่าแต่ง
อ๋อเหรอ
กรุงสื่ออะไรแต่ง
เหรอ
จะเลิกแล้วจะใส่กางเกงไม่ได้ จะมีเรื่องอะไรได้นี่ใส่เกง
<laughs>
วันนี้นะคะ สนุกมากเลยค่ะ คือตั้งแต่รู้ว่าจะได้มาบริษัทฮาไม่จำกัดคือหนูแบบหนูขำรอแล้วอะเพราะว่าหนูอะดูตลอดแล้วก็ <laughs> คืออยากมานานมากเป็นความใฝ่ฝันหนึ่งเลยอะ <laughs> พอได้มาแล้วก็สนุกมากค่ะ ยังไงก็ฝากเทปนี้ด้วยนะคะรับรองว่าคุณจะ ได้เห็นหนูขำตลอดเวลาแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
นี่แค่ฮาล็อตเล็กๆนะคะ บอกเลยฮาล็อตใหญ่จัดหนักจัดเต็มพร้อมกันวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายนนี้ เวลาดี 4 โมงเย็นกับบริษัทฮาไม่จำกัดมหาชน เจอกันทางช่องวันเหมือนเดิมค่ะ